สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง วิธีรักษาส้นเท้าให้หายแตกอย่างได้ผลและกลับมาใสเนียนนุ่มนะคะ ส้นเท้าแตกส่วนมากจะเกิดในช่วงหน้าหนาว ซึ่งมีอากาศแห้งและหนาวเย็น แต่ปัญหานี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน แม้ไม่ได้อยู่ในช่วงฤดูหนาว หลายท่านจึงพยายามค้นหาวิธีรักษาส้นเท้าแตกอย่างไรให้ได้ผล วิธีรักษามีดังนี้นะคะ หนึ่ง ใช้ปิโตรเลียมเจลลี่ทานะคะ ปิโตรเลียมเจลลี่เป็นเจลเหลวที่ใช้ทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ฟื้นฟูผิวบริเวณที่เป็นส้นเท้าแตก ควรทาไว้ก่อนนอนแล้วสวมถุงเท้าทับ ให้ผิวได้ดูดซับความชุ่มชื้นจากเจลไปตลอดคืนเลยนะคะ สอง ให้ใช้ครีมหรือยาที่ผลิตมาเพื่อใช้รักษาอาการผิวแตก ลักษณะนี้โดยเฉพาะทาไปบนบริเวณที่เป็นรอยแตกนะคะ เช่นครีมที่มีส่วนผสมของไดเมทิโคล จะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวแห้ง และเพิ่มความชุ่มชื้นกักเก็บน้ำให้แก่ผิว ลดการเกิดผิวหนังที่หนา และด้านจากภาวะผิวแห้ง ที่จะทำให้เกิดผิวส้นเท้าแตกตามมานะคะ และครีมบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้น หรือครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมันสามารถใช้ทาได้วันละหลายหน ใช้ได้ผลดีที่สุดเมื่อทาหลังอาบน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวและป้องกันผิวแห้งค่ะ สาม ดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เพียงพอ หากมีน้ำในร่างกายน้อย นอกจากจะเกิดอาการปากแห้งคอแห้งแล้ว ยังส่งผลต่อสภาพผิวที่แห้งแตกได้ด้วยนะคะ จึงควรดื่มน้ำให้มากๆ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว บริเวณที่ส้นเท้าแตก ให้ผิวฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้นะคะ สี่ เมื่อมีการส้นเท้าแตกให้ใส่รองเท้าปิดส้นนะคะ ห้า แช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอนทุกๆคืนประมาณ สิบห้า นาที ทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ และถูส้นเท้าเบาๆ เพื่อให้เนื้อที่แตกออกหลุดไป จากนั้นเช็ดให้แห้ง ทาครีมให้ชุ่มชื้น หก หากทำทุกวิธีแล้วแต่ยังไม่หาย และยังมีรอยเลือดแตกอักเสบอยู่ ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อดำเนินการรักษาต่อไปนะคะ ช่วยกดกระดิ่งและกดติดตามให้นาฏด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจแรงกายให้นาฏค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ